สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นทีมสี่คูณร้อยเมตรชายสร้างประวัติศาสตร์เข้าเป็นอันดับหนึ่งในศึกของชิงแชมป์โลกอยู่ ยี่สิบ ปีที่ริมามาตามให้กำลังใจกันต่อท่านผู้ชมครับในศึกของชิงแชมป์โลกนะครับกีฬาโลกนะตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ที่ประเทศเปรูนะครับเมืองริมาซึ่งเราได้เฮไปแล้วนะครับสำหรับร้อยเมตรชายเทพบิวภูริพลบุญสอนครับสามารถที่จะคว้าเหรียญเงินไปได้นะครับด้วยสถิติ สิบจุดสองสอง วินาทีนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆเกือบที่จะคว่ำครับทีมจากแอฟริกาใต้ได้ท่านผู้ชมครับมาในวันนี้นะบอกว่าเข้าชิงอีกแล้วนะครับสำหรับประเภททีมครับสี่คูณร้อยเมตรชายครับนำทัพมาโดยภูริพลบุญสอนครับบิวเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับอยู่ไม้ที่สี่นะครับไม้ที่สามนั้นเป็นตาต้านะฮะเจ้าตาต้าชุติทัศน์พฤกษรนันท์ท่านผู้ชมครับส่วนไม้ที่สองนี่เป็นทางฝั่งของสราวุธนวลศรีนะครับเจ้าเบสท่านผู้ชมครับส่วนไม้แรกนะครับเป็นเจ้าเบิร์ดวีรยุทธ์แดนขนบเลยครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหออกตัวดีกันทั้งสี่ไม้เลยทีมชายไทยของเราอยู่ลู่แปดนะครับท่านผู้ชมครับในฮิตที่สามนะในการแข่งขันนะครับมีทั้งหมดสี่ฮิตก็ต้องบอกว่าวิ่งแซงอังกฤษได้ยังไงท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสุดจริงๆนะซึ่งตัวเต็งนี่มีอังกฤษเลยครับมีจาเมกาท่านผู้ชมครับไทยของเราแซงฮะโอ้โหหรือบอกว่าสุดมันจริงๆแหละครับท่านผู้ชมในศึกของกีฬาโลกในครั้งนี้ไม่ยอมกันจริงๆนะครับต้องบอกว่าทีมไทยนี่ของเรานี่โดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะการออกตัวเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีไฮไลท์มาดูกันนะฮะท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าลูกที่แปดนี่ไทยของเราอยู่ตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชมออกตัวไปแล้วนะครับนู่นแหละครับถ้ามองไปไกลๆนะครับคนที่สองครับกำลังวิ่งออกตัวไปเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเราออกตัวดีนะครับ นะตรงเนี้ยอาจจะยังดูไม่ออกท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะการเข้าโค้งนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะที่วิ่งเทียบเคียงกันไปนี่ต้องบอกว่าไทยของเราเนี่ยแซงตั้งแต่ไม้แรกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเจ้าเบิร์ดนะครับวีรยุทธ์เองเนี่ยต้องบอกว่าออกตัวดีมากท่านผู้ชมครับเนี่ยถ้ามองตรงนี้นี่ เริ่มที่จะวิ่งนะฮะแซงนะครับ นะทางฝั่งของลู่ที่เก้านี่ขึ้นมานะครับเนี่ยกำลังส่งไม้ต่อให้กับไม้ที่สองนะครับซึ่งไม้ที่สองเนี่ยเป็นเจ้าเบสนะครับ นะสราวุธนวลศรีท่านผู้ชมนี่ดูจังหวะการรับไม้แบบเนียนๆไม่มีสะดุดเลยนะครับถือว่ารับไม้กันได้ดีมากนะครับนี่อังกฤษนี่เริ่มที่จะ วิ่งทะยานตีขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับทางฝั่งของอังกฤษก็ไม่ยอมนะเขาพยายามมาดีเหมือนกันนะครับนะเราเองเนี่ยไปกินขาดเขาเนี่ยในไม้ที่สองนี่แหละท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าเบสนะ โอ้โหวิ่งสับนี่แซงทางฝั่งของอังกฤษขึ้นมาได้นะครับในไม้สองพอไม้ที่สามเนี่ยส่งไม้ต่อให้กับทางเจ้าตาต้านะครับชุติทัศน์ท่านผู้ชมครับ ก็ยังคงเนียนตาอยู่นะดูจังหวะนี้ดีครับไทยของเราส่งไม้ต่อก็ยังคงนำอยู่นะครับท่านผู้ชม นะไทยของเราเนี่ยเวลายังนำอยู่นะ เนี่ยจังหวะนี้ครับส่งไม้แล้วครับ ทางฝั่งของ เจ้าต้าเองก็แม่เนี่ยมันเนียนนะในความรู้สึกผมนี่มองเห็นแล้วมันไม่มีสะดุดเลยนะครับไทยของเรานี่วิ่งแซงโด่งขึ้นมาเลยตรงนี้นี่เห็นชัดเลยครับแต่อย่าลืมนะครับว่าอังกฤษเนี่ยก็มาดีเหมือนกันในลู่ข้างในฮะท่านผู้ชมครับอังกฤษลู่สองนะครับ เขาเนี่ยแม่รอบเนี่ยตีโค้งตรงนี้เลยเริ่มเห็นชัดเลยฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห เราเนี่ยแซงมาแล้วครับไม้สองไม้ที่สามนี่แซงเลยนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชมและพอมาส่งไม้ที่สี่ครับจังหวะนี้เลยครับ เป็นการส่งไม้ให้กับบิวภูริพลบุญสอนครับออกตัวรอแล้วนี่ออกตัวขยับก่อนเพื่อนเลยครับ พอออกตัวก่อนแบบนี้ อยู่ที่ส่งไม้จังหวะนี้เราได้ก่อนครับ แม่เทพบิวภูริพลบุญสอนครับออกตัวก่อนเลยครับนี่แหละครับพยายามสับ แหลกๆสับเร็วๆขึ้นมาครับแต่ลู่ในครับคุณดวงอังกฤษครับตีคู่ขึ้นมานะครับเยอรมันก็ตีคู่ขึ้นมาท่านผู้ชมครับ อยู่ในอันดับที่สามนะครับแต่ตรงนี้นี่หูเหมือนจะสูสีกันอยู่โอ้โหเทพบิวต้องมองครับโอ้โห มีเชงเง้อมองด้วยครับแม่แซงหรือยังเทพบิวบอกแซงหรือยัง speed สับขึ้นไปอีกครับ พอจังหวะนี้แซงขึ้นมาได้ครับมองอีกครับโอ้โหเหลือรายเหลือเกินครับเทพบิวแม่แล้วก็วิ่งเข้าเช่นไซแบบผ่อนๆนะครับแรงดูดูครับ มองคู่แข่งเฉยเลยครับนุ่นอังกฤษนี่วิ่งหน้าตั้งไม่สนโลกเลยครับแต่ไทยของเรานี่หืมชำเลืองมองก่อนเลยครับนี่แหละครับมองกันอยู่สี่รอบโอ้โห วิ่งเข้าสบายๆครับภูริพลบุญสอนโอ้โหเข้าที่หนึ่งครับในฮิตที่สามเข้าชิงชนะเลิศทันทีในศึกของกีฬาโลกครับรุ่นไม่เกินยี่สิบปีท่านผู้ชมครับไทยของเราพังงาดอีกแล้วครับโอ้โหเกินเบอร์ครับซึ่งเวลาที่ได้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำเวลานี้ได้ค่อนข้างสูสีกันนะกับฮิตอื่นๆนะครับ ในทั้งหมดเนี่ยสี่ฮิตเนี่ยนะฮะเวลานี้อยู่ที่สามสิบเก้าท่านผู้ชมครับห่างกันไม่กี่วินะฮะท่านผู้ชมครับเสี้ยววิจริงๆในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขอดู นะกราฟิกเวลาขึ้นมาหน่อยนะครับนี่แหละฮะไทยของเราเข้าเป็นที่หนึ่งท่านผู้ชมครับ สามสิบเก้าจุดห้าหก วินาทีนะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งครับอันดับที่สองเป็นราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า และเยอรมันท่านผู้ชมครับ สี่สิบจุดศูนย์หก วินาทีท่านผู้ชมครับโอ้โหเราวิ่งแซงทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชายไทยของเราสี่คูณร้อยท่านผู้ชมครับ สร้างตำนานกันอีกแล้วครับในระดับโลกครับท่านผู้ชมครับนี่เราสะเทือนร้อยเมตรไปแล้วนะครับมาสะเทือนสี่คูณร้อยกันหน่อยก็ต้องบอกว่าทำกันได้ดีครับหนุ่มๆไทยของเราครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม้หนึ่ง เป็นทางฝั่งของเจ้าเบิร์ดวีรยุทธ์ท่านผู้ชมครับไม้สองเป็นเจ้าเบสสราวุธนะครับไม้ที่สามนะครับเป็นเจ้าตาต้านะครับชุติทัศน์แล้วก็ไม้สี่เป็นเจ้าบิวนะครับภูริพลบุญสอนนี่นะครับนี่นะฮะสี่หนุ่มโอ้โห สะเทือนวงการกีฬาโลกอีกแล้วแหละครับท่านผู้ชมครับมีลุ้นถึงเหรียญทองเลยนะถ้าดูจากเวลาในฮีทอื่นๆนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยสามสิบเก้าห่างกันไม่กี่เสี้ยววินาทีท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับที่กำลังแข่งขันกันอยู่ที่เมืองริมาประเทศเปรูในตอนนี้นะครับสำหรับในศึกของกีฬาโลกรุ่นนี้ไม่เกินยี่สิบปีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูตารางกันอีกทีกันหน่อยนะครับว่าใครอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับสำหรับการวิ่งในฮิตที่สามนะครับจบลงไปนี่แหละครับกราฟิกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมครับ แน่กราฟิกนะฮะโอ้โหธงชาติไทยของเราเปิดเจอได้พี่น้องครับอันดับหนึ่งที่ครับโอ้โห สามสิบเก้าจุดห้าหก วินาทีนะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งครับอันดับที่สองเป็นอังกฤษนะครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า วินาทีอันดับที่สามนะครับเป็นเยอรมันนะครับ สี่สิบจุดศูนย์หก วินาทีครับอันดับที่สี่ญี่ปุ่นครับ สี่สิบจุดสามสอง วินาทีนะครับอันดับที่ห้านะครับเป็นเช็กนะครับ สี่สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีนะครับอันดับที่หกเป็นแคนาดา สี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ วินาทีนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับเป็นชิลีนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดหกสอง วินาทีครับและสุดท้ายครับบัลแกเรียครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง วินาทีและให้กำลังใจกันต่อนะครับในนัดชิงชนะเลิศนะครับเวลาตีห้าท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์มาให้ดูกันแล้วครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ